ฝาปิดเปิดไฟฟ้านะครับมาดูฮะอุปกรณ์พักอินนะครับอยู่ครบนะครับนี่ฮะสชุดปี 2, 0, 2021เลขไม่ห0 0 0 0่โลนะครับตัวท็อปขับ4นะฮะ Gt รุ่นพรีเมียม Mitsubishi Outlander Phev พรีเมียมไฮบริดปักอินปี 2, 0, 2021รุ่นท็อปสุดขับ4เป็นตัว Gt เลขไม่60,000โลราคาอยู่ที่840,000 ห0 0พันบาทครับมาฮะเป็นรุ่นที่หายากมากครับตัวนี้ฮะลูกค้าถามมาเยอะวันนี้จัดมาให้เรียบร้อยครับดูครับห้องเครื่องเดิมนะฮะตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมหัวน็อตเดิมเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีถอดสติกเกอร์เดิมโรงงานมออ,อก,กอทุกอย่างอยู่ครบรถยังไม่ทันล้างทําความสะอาดนะครับไปดูที่ด้านหน้าครับดูฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่เลยฮะ LED นะครับเซ็นเซอร์มีให้รอบคันกล้อง360องศารอบคันนะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดขับ4 GT ฮะล้อแมก R18 นะครับนี่ฮะเดิมๆจากโรงงานระบบดิสเบรกได้มาครบทั้ง4 0อยางยังใหม่ๆนี่ฮะนี่ฮะ Park in นะครับไฮบริดนะครับ ก้อง360องศาไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีให้ประตูคีรีเล็กกัสเปิดไปดูภายในครับเบาะหนังแท้บปรับไฟฟ้าคู่หน้าลายเบาะสวยมากๆครับพวงมาลัยมอลติเกียร์พพนเทนชิพที่พวงมาลายัยเลขไม้60,000โลนะครับตัวนี้จอคอนโซลตร,ตรงกลางนะครับเกียร์ออโต้นะครับนี่ฮะปุ่มคูดสตาร์ทนะฮะมาเบรกมือไฟฟ้ากระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกพับข้างมีให้ครบมาดูที่เบาะด้านหลังฮะสภาพเบาะสวยมากครับ เบาะลายสวยมากครับตัวนี้ครับสภาพใหม่ๆแอร์แยกซ้ายขวานะครับตัวนี้มาต่อที่ด้านท้ายครับสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่3นะครับกล้องมองถอยหลังเซนเซอร์นะครับมีให้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้ฮะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับมาครับมามานี่ครับฝาปิดเปิดไฟฟ้านะครับมาดูฮะอุปกรณ์ปักอินนะครับอยู่ครบนะครับนี่ฮะสองชุด นะครับอุปกรณ์เดิมๆยังมีอยู่นะครับมาปิดไฟฟ้าเช่นกันปี2021เลขไม่60,000โลนะครับตัวท็อปขับ4นะฮะ GT รุ่นพรีเมียมเลขไม่น้อยราคาดีมากครับ849,000แพนด้าสปีดสีนัก,กลิน